นั่งเก้าอี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเพียงแค่สั้นๆครับ30 กว่าวันวรภัค ธัญวงศ์ตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งเพราะ เข้าไปพัวพันจากกระแสข่าวว่าด้วยเรื่องของสแกมเมอร์และมรสุมของกัมพูชาครับ
โอ้นี่ออกมาแถลงปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเลยนะ และตัดสินใจลาออกควบคู่ไว้ด้วยนะ
ถือว่าเป็นรัฐมนตรีที่ ทำสถิติอย่างหนึ่ง
เหรอ
กี่วันนะ
34อ่ะนี่นับจากวันที่มีโปรดเกล้าลงมานะแต่ถ้านับวันแถลงนโยบายเนี่ยแถลงนโยบายวันที่29กันยาเนี่ยก็24วันฮะ
ก่อนจะไปฟังฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของฐานเศรษฐกิจให้ด้วยนะคะ แล้วไปฟังกันต่อเลยค่ะ
ถ้ามองในมิติของการเริ่มคิกออฟทำหน้าที่หลังจากแถลงนโยบายครับวรภัค ธัญวงศ์ชี้แจงถึงเหตุผลการลาออกว่าอย่างนี้
นี่
พี่วี ผมไตร่ตรองอยู่ไม่นาน
ครับ
จึงตัดสินใจลาออกจากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเพื่อไม่ให้เรื่องส่วนบุคคล
ซึ่งยังไม่แค่ข้อกล่าวหานะเป็นแค่กระแสข่าว
เป็นภาระต่อรัฐบาล การตัดสินใจครั้งนี้เพื่อยืนหยัดหลักการความโปร่งใสและรักษาความเป็นอิสระของรัฐบาลในการบริหารประเทศครับ
ครับโอ้โหนี่ต้อง <laughs> ออกที่แถลงข่าวกระผมไม่เคยและจะไม่เกี่ยวข้องกับกระบวนการทุจริตฉ้อโกงหรือเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติใดๆชีวิตการทำงานกว่า30
และยืนยันว่า ก็ผมเองเนี่ย
ปีของผมอยู่บนหลักความสุจริตโปร่งใส และความรับผิดชอบ ต่อสังคมครับ
เสาหลักโดยส่วนตัวที่เคยพบกับผู้บริหารของ BAC Bank ที่เป็นประธานกรรมการของธนาคารชื่อมิสเตอร์เลียกยิ้มเคยพบกันแต่ผมไม่เคยเป็น กรรมการบริหารหรือที่ปรึกษาใดๆของ BAC Bank Cambodia ไม่เคยได้รับเงินหรือผลตอบแทนใดๆการที่เขาเอารูปผมและชื่อไปลงเป็นที่ปรึกษาของกลุ่มธนาคารนั้นผมไม่เคยทราบมาก่อน ผมก็ไตร่ตรองอยู่นานแล้วก็ตัดสินใจว่าผมจะลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการ กระทรวงการคลังนะครับ เพื่อไม่ให้เรื่องส่วนบุคคลของผมเนี่ยกลายเป็นภาระหรือเงื่อนไขที่อาจกระทบต่อความคล่องตัว และ ประสิทธิภาพของรัฐบาล
ท่านวรภัคมาแจ้งก่อนหรือท่านนายกให้คำแนะนำอะไรยังไงในการตัดสินใจเนี่ย
ยังครับคือผมได้รับเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปอ่านอยู่ในรถที่บอกว่า ท่านจะทำรายงานมาให้ผมนะครับท่านเลขาผมมารายงานว่าท่านวรภัคได้แถลงข่าวแล้วก็ได้แจ้งว่าจะลาออก ก็เสียดาย นะครับแต่ว่ายังไม่ได้คุยกันเดี๋ยวก็คงจะโทรหาท่าน นะครับแต่ก็ต้องขอบคุณท่านที่ท่านได้แสดงสปิริต ไม่มีใครกดดันอะไร ท่านก็คงคิดถึงภาพรวม
โอ้
การตัดสินใจลาออกของวรภัคธัญวงศ์นั้นไม่ใช่เรื่องธรรมดาครับ
ครับ
ก่อนหน้านี้ก่อนเข้าสู่ตำแหน่งวรภัคก็โดนมรสุมมาหลายละลอกไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอิร์ธไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเกี่ยวพันกับเบนสมิธไม่ว่าจะเป็นการเกี่ยวพันกับว่าด้วยเรื่องการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์
ต้องบอกว่า
แต่วรภัคยังไม่ลาออกครับ
กระแสข่าวที่กดดันณวันนี้จนทำให้คุณวรภัคลาออกเนี่ย มันเกิดมาแบบนี้ก่อนที่คุณวรภัคจะถูกแต่งตั้งแล้วคือมีข่าวก่อนที่มีชื่อตอนนั้นแล้ว
ใช่
แต่ทางคุณอนุทิน ยืนยันว่า
ยืนยันครับ
เพราะยังไม่มีความผิดอะไรใช่ไหมแต่สุดท้ายก็ทนแรงกดดันตรงนี้ไม่ไหว
key point สำคัญของวรภัคที่ตัดสินใจลาออกจากเก้าอี้รัฐมนตรีที่ดำรงตำแหน่งมาอย่างเป็นทางการหลังจากประกาศนโยบาย34 วันนั้นมันมาจากอะไรบ้างพี่วี
เบื้องลึกเบื้องหลังว่าอะไรบ้างฮะ
ตัดไฟจะลามไปการเมืองครับ
โอ้โหนี่แน่นอนครับต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้ก็มีกระแสข่าวนะว่าก่อนที่นั่นมี3รัฐมนตรีที่อยู่ในข่ายที่ต้องตรวจสอบคุณสมบัติกันแน่นเนี่ย
ครับ
ปปช.เห็นด้วยว่าผ่าน ขณะที่สำนักงานกฤษฎีกาบอกว่าไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน
3ท่านแหละ
<laughs> เรื่องราวเหล่านี้กำลังกลายเป็นปัญหาต่อมาปัญหาเรื่องสแกมเมอร์ครับสแกมเมอร์ไม่เพียงวรภัคธัญวงศ์แต่ลามไปถึงบรรดานักการเมืองในค่ายน้ำเงินอีกกลุ่มหนึ่งที่ชื่อกระชอนอยู่ตอนนี้
ครับ ปิดจุดอ่อนอะไรฮะ
ปิดจุดอ่อนเรื่อง
จรรยาบรรณ
จรรยาบรรณครับ ปิดจุดอ่อนเลยต่อมาดับ ทางเชื่อมโยงไปยังเบนสมิธและกัมพูชากับรัฐบาล สายน้ำเงินครับ
ตัดไปก่อนเลย
ตัดวงจรเลย เนี่ยดับไฟเรื่องสแกมเมอร์หลอกลวงออนไลน์ฟอกเงินและบ่อนการพนันทันทีเลยครับ
เพราะต้องบอกว่าเป้าหมายตอนนี้นะฮะต้องบอกว่า เรื่องอื่นๆเรื่องปัญหาแนวนโยบายเศรษฐกิจเนี่ยกำลังรุ่ง
กำลังรุ่ง
และสร้างคะแนนนิยมให้กับท่านนายกอนุทินแต่สิ่งหนึ่งที่กำลังมาแรงและความน่ากลัวเนี่ยแล้วเห็นภัยแล้วนะ
ใช่
ก็คือเรื่องพวกนี้ถ้ายังเดินต่อไปเนี่ย จะเป็นจุดอ่อนรัฐบาลเลย
พี่วีเมื่อใดก็ตาม
ครับ
หากว่าสหรัฐเดินหน้าว่าด้วยเรื่องการฟอกเงินแล้วมีคนในรัฐมนตรีเข้าไปเกี่ยวพันเมื่อไหร่ ยุ่งเลย
พี่โอเห็นยังที่เกิดขึ้นครั้งแรกนะไปบล็อกเหรอไปฟีดเหรอ
ใช่
ผ่านไอ้คริปโตเนี่ย
คริปโตเนี่ยแสน
มาจากไหนล่ะใครทำ
มา สหรัฐนี่ไงและคนที่ถูกอายัดอยู่ที่ไหนล่ะอยู่ที่กัมพูชานี่ไง
โอ้โห
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้
แล้วเส้นทางเงินคริปโตนั้นไม่แน่ใจมาโจงในเมืองไทยกี่คน
ดับเลย ใช่
โอ้โห
ต่อมาตัดข้อกังขาของฝ่ายความมั่นคงกอรมน
อ่าฮะ
กองทัพ
ครับ
เรื่องบุคคลในรัฐบาลเข้าไปพัวพัน กับธุรกิจใหญ่ในกัมพูชา
เราต้องบอกว่ารัฐบาลนี้มีโอกาสที่จะเผชิญหน้ากับกัมพูชาเนี่ยสูงมากอะไรที่เป็นเงื่อนไขต่างๆเนี่ยก็พยายามดับให้หมด
ใช่เพราะฉะนั้น
ใช่ไหม
ตัดวงจรตรงนี้ออก
ครับ
วรภัคก่อนหน้านี้เจอมรสุมใน2เรื่องนี่แหละครับ
ครับ
เรื่องแรกก็คือเป็น1ใน32คน ที่ถูกปปช.แจ้งข้อกล่าวหาว่าด้วยเรื่องของ ทุจริตจากการปล่อยกู้ให้กับกลุ่มเอิร์ธวงเงิน 12,000 กว่าล้านบาท
ครับ
DSI เนี่ยส่งสำนวนให้ปปช.ตั้งแต่ปี 60 ถึง 62
ซึ่งตอนนั้น ดร.เอกนิติธนภาสรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคลังเนี่ยเป็นประธานกรุงไทย
เป็นประธาน ธนาคารกรุงไทยแล้วเดินหน้าให้ส่งสำนวนให้กับ DSI ครับ
ครับ
ต่อมา ว่าด้วยเรื่องพัวพันกับเบนจามิน
ฮะ
เบนสมิธนี่แหละ
ครับ
ยิมเลียก
ครับ
ซึ่งเป็นประธานของ BIC Bank ที่กัมพูชา
ซึ่งวันนี้คุณวรภัคก็มาชี้แจง
ว่าไม่เกี่ยวพัน
ปฏิเสธข้อกล่าวหาตรงนี้ทั้งหมดเลยไม่เกี่ยวข้อง
ไม่เกี่ยวข้องแต่ข้อมูลเหล่านั้นถูกกระจายออกไปในหลากหลายมิติ
ครับ
วรภัคประกาศ ตัดไฟ ก่อนที่ลมมันจะพัดพือเข้าไปใส่
ตัดไม่ปัญหาคือ
รัฐบาล 4 เดือน
ตัดเองหรือว่าคนอื่นบอกให้ตัด
ผมว่าคนอื่นบอกให้ตัด
<laughs> ตัดไฟเพื่อไม่ให้ถึงใครฮะ
ไม่ถึงใครครับคุณดูนะวรภัคตัดสินใจรอบนี้อนุทินสบายใจเยอะเลย
นี่หลายๆคนนะ ใช่ไหม
ผมเชื่อว่าครูใหญ่ก็โล่งอก
ครู
ผมเชื่อว่าเอกนิติ ก็โล่งใจครับ
โล่งใจใช่ไหม
โล่งใจครับ
เพราะทำงานคู่กันแค่วันก่อนนะ มีข่าวว่าท่านรองนายกเอกนิติเนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคลังด้วยเนี่ยจะตั้งคุณวรภัคมาสอบเรื่องสแกมเมอร์
ใช่
ทัวร์ลงเลยกำลังแบบ
ทัวร์ลงทีเดียวเลย
เป็นแบบคะแนนนิยมกำลังมา <laughs> คือกำลังรุ่งเลยทัวร์ลง
พี่ วีคุณผู้ชมลองดูการตัดสินใจลาออกในวันนี้ของวรภัคไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้ครับ
ถูกต้อง
แต่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้และมีการยกเรื่องนี้มาหารือว่า กรณีของวรภัคกับสแกมเมอร์นั้นกำลังทำให้รัฐบาลเดินหน้าไปอย่างมีแนวโน้มที่ดีนะยากมากขึ้น
แต่เขาบอกว่ากรณีของวรภัคเนี่ยถ้าเทียบกับมีอีกหลายคนที่ถูกพาดพิงเนี่ยดูจะเล็กไป
ใช่
ดูเล็กมากๆเลยคำถามเมื่อวรภัคลาออกเนี่ย ครั้งต่อไปจะกดดันให้คนอื่นไหม คนอื่นไหมเนี่ย4 5 6 คนเนี่ย
มาตรฐานทางจริยธรรมทางการเมือง
มาตรฐานเนี่ย มันจะกดดันไหม
ไม่ใช่ ได้มาโดยกฎหมายครับแต่ได้มาโดยเรื่องหนึ่งครับ
ครับ
สำนึกที่ดีงามของนักการเมือง
ก็นั่นไงจะกดดันไหมที่แบบ
กดดันคนอื่นแน่นอนพี่วี
ที่มีข่าวอยู่จะกดดันไหม
โอ้โห
โอ้โห
หลากหลายเลย
คนอื่นแล้วดูหนักกว่าเยอะครับ
ตอนนี้มรสุมด้วยเรื่องหนึ่ง
ครับ
ว่าด้วยเรื่องของการเข้าไปพัวพันกับเบนสมิธพัวพันกับยิมเลียก
ครับ
และพัวพันกับเงินบางอย่างของคนที่เข้าไปอยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมสแกมเมอร์
ครับ
คริปโต
ครับ
บ่อนการพนัน
โอ้
ตอนนี้กำลังกระชอนครับ
ครับ
การตัดไฟแต่ต้นลมรอบนี้ ของวรภัคจะสกัดและสร้างผลงานให้รัฐบาลได้หรือไม่ไม่มีใครรู้รู้เพียงแต่ว่ากระดาน6คนอื่นเนี่ยสะเทือนอยู่
ที่ต้องดูต่อไปเมื่อการตัดสินใจลาออกของคุณวรภัคแล้วเนี่ยจะกดดันไปที่นักการเมืองอื่นที่มีการตั้งคำถามทั้งฝ่ายค้านจากพรรคประชาชนทั้งภาคประชาชนที่กำลังถามอยู่บุคคลที่เกี่ยวข้องเนี่ย จะดูออกมาเป็นยังไงนี่น่าสนใจจริงเพราะจับตาหลังจากนี้การลาออกจะส่งผลดีต่อรัฐบาลหรือว่าจะยิ่งกดดันรัฐบาลมากขึ้น
ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์ม จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรานะครับ